ฮัลโหล yo what's up กับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับลักกี้โตโน่ ตอนนี้ผมจะมารีวิวสัตว์ทั้งหมดให้เพื่อนๆดูงั้นหนึ่งสองไป
นี่ทำอะไรครับ
วันนี้ผมจะมา ทำกิจกรรมเพื่อให้น้องๆดูว่า น้องๆเนี่ยจะแตกตัวสัตว์ว่าตัวอะไรและน้องๆก็พูด ด้วยว่าตัวภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะ อันนี้คือไดโนเสาร์แรดนะครับ ต่อไป elephant ช้างนะครับ ต่อไป จีราฟม้าลาย
เฮ้ย ไม่ใช่นะครับโตโน่ ตัวอะไรครับ
อืม
บอกเพื่อนๆเร็ว
ม้าลายภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้ตัวโน้ไม่รู้ ซีบะม้าลายครับ
ตัวต่อไป
จีราฟ คิดก่อน พ่อไม่ต้องพูด ตัวนี้มันเป็นตัวอะไร
ตัวอะไรล่ะถ้าเกิด
อ่ะฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว lion สิง lion สิงโตเอ้ยไม่ใช่ lion สิงโตครับ ต่อไป tiger เสือ tiger เสือ tiger เสือ
โอเค ตัวนี้โตโน่ไปซื้อมาจากไหนครับ
ตอนนี้ผมไปซื้อมาที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
อืม
แค่ราคายี่สิบบาทเองนะครับน้องน้องๆคนไหนที่อยากเล่นเหมือนผมก็ก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ช่องโตโน่จอมซน ประมาณคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ